เลาะสวนครับผม พาชมสวนครับผม กกบักกะทันครับผม กกบักกะทัน ดอกไม้สวยๆ งามๆ ครับผม ป่าอาโวคาโดครับผม ฝนนะ ฝนกะสิตกครับผม ฝนครับผม ฝนกำลังมาครับผม ฝนมาหน้าฮ้อนครับผม อันนี้สวนอาโวคาโดครับผม ปลูกใหม่ครับผม ได้ 3 ปี หมากเต็มต้นแล้วครับ ฝนมืดมาแล้วครับผม สวนอาโวคาโดในอิสราเอลครับผม อันนี้ต้นนี้ปลูกได้หลายปีแล้วครับผม อันนี้ฟืนครับผม ฟืน เอาไว้ดังยามหนาวครับผม บรรยากาศยังบ่เข้าหน้าฮ้อนเต็มระบบปานใดครับผม ธรรมดาอยู่ ขี่รถเลาะไปเรื่อยๆ ครับผม พาเพื่อนๆ เบิ่งสวนอะโวคาโดครับผม ในต่างประเทศในอิสราเอลครับ นี่ก็เป็นต้นสนครับผม บักใหญ่เลยครับ เสียงรถอยากดังแน่เด้อครับผม นี่ก็ปลูกได้ 3-4 ปีครับผม หมากเต็มต้นคือกันครับผม กำลังจับหมากครับผม นี่ก็เป็นหม่องเลี้ยงงัวครับผม นี่ก็เป็นกล่องผึ้งครับผม ผสมเกสรในสวนครับผม เวลาเจ้าของเพิ่นก็มาเก็บเอาผึ้งครับผม น้ำผึ้งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สู้ครับ